เลอรสจัดหนักชวนครูเต้ยอ๋องดาดา ร่วมปาร์ตี้ฉลองหนึ่งปี ทะยานสู่ หนึ่งร้อย ล้านซอง อลังการดาวล้านดวงสมชื่อเลอรสค่ะ ล่าสุดสองผู้บริหารพรพิชยาโพทองหรือคุณเอ๋ยผู้ก่อตั้งแบรนด์ และคุณธีรพันธ์ชัยวงศาหรือคุณนิก กรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรส จัดหนักจัดเต็มปาร์ตี้สีส้มสุดเก๋ในทีมงานวัดแสน fierce ในงานมนรักเลอรสฉลองครบรอบหนึ่งปี ทะยานสู่ร้อยล้านซอง เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปเลอรสและฉลองยอดขายทะยานกว่า หนึ่งร้อย ล้านซอง ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี ณ ห้องวิภาวดีบอลลูมเอ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว พร้อมยกทัพตัวแทนจำหน่ายกว่า สองร้อย ชีวิต มาร่วมงานปาร์ตี้แทนคำขอบคุณ ที่ร่วมกันปั้นแบรนด์ให้ปังจนมียอดขายทะยาน สู่การเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปอันดับหนึ่ง จัดเต็มทั้งกิจกรรมบันเทิงเริงรมย์หน้างาน อาทิ ซุ้มหนุ่มน้อยตกน้ำ ซุ้มป่าโป่ง ห้องภาพเลอรส และมินิคอนเสิร์ตสุดมันแบบเต็มสิบไม่หัก จากครูเต้ยอภิวัตรโดยมีดีเจอ๋องเขมรัตน์และดีเจดาดาวรินดา รับหน้าที่พิธีกรมอบความสุข และเสียงหัวเราะให้กับครอบครัวเลอรสตลอดทั้งงานค่ะ
อยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ ในเรื่องของการจัดงานในนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกๆคนแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวแทนของเรานะครับ ได้มางานครบรอบหนึ่งปีในรถของเรานะครับ ซึ่งภูมิใจและดีใจมากๆที่ทุกๆคนก้าวเดินไปพร้อมกับเรา
ค่ะ
เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงขับเคลื่อน ที่พาให้เรือรถอ่าผ่านหนึ่งปีในวันนี้นะครับผมครับ
ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับ
ครับผม
เอ่อ คนไทยหน่อยไหมคะว่า ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับยอดขาย หนึ่งร้อย ล้านซองเลยอะค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ที่คอยตอบรับสินค้าของเราที่เราผลิตออกมาเพื่ออ่าตอบโจทย์ตอบโจทย์คนไทยทุกคนนะครับ ที่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะผมคือร้านของเราอ่ะก็ถูกถูกผลกระทบกับโควิดเหมือนกัน เราเลยหาอะไรที่ว่าเฮ้ยถ้าคนอ่ะมากินที่ร้านเราไม่ได้ เราจะทำยังไงเพื่อให้คนได้กินสินค้าของเราอาหารของเรานะครับเนาะ
คิดว่าก๋วยเตี๋ยว
เราก็เลยแบบ
ค่ะ เอาเลย
เราก็เลยแบบคิดหาวิธีเพื่อให้เอ่อไหนๆคุณก็ออกมาที่ร้านเราไม่ได้แล้วแล้วก็อ่ะเอาไปกินที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ เลยออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเรือเรือรถนี่ครับครับผมครับ
คิดว่าอะไรจะทำให้เสียงตอบรับมากขนาดนี้คะ
รสชาติครับ
ค่ะ
รสชาติคือเราเน้นแบบไม่ต้องปรุง หวานเผ็ดเปรี้ยวกำลังดีครับผมครับ
ก็คือรสชาติเหมือนกินที่ร้านเลย
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ต้องต้องที่สุด
อันนี้มันคือจุดเด่นของเราเลยไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นจุดเด่นของที่ร้านตั้งแต่อ่าเปิดร้านอยู่แล้วครับครับผมเราเลยดึงส่วนผสมต่างๆมาไว้ในถุงนะครับ
แน่นอนว่าถ้าในส่วนของการตลาดก็มีการดึงคนดังมา
มากครับ
ค่ะ
อ่าพี่ชาคริตเอยอิงฟ้าเอยนะครับเราการตลาดเต็มที่ครับผมครับ
ตัวแทนจำหน่ายก็มีส่วนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
มากมากครับตัวแทนจำหน่ายคือถ้าไม่มีตัวแทนจำหน่ายก็ไม่มีเราในวันนี้ครับผมครับ
แน่นอนว่าตอนนี้เราก็ยังเปิดรับคนจำหน่ายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เรื่อยๆครับผมครับแล้วก็จะมีอะไรอีกมากมายที่จะตามมาเร็วๆนี้ครับผมครับ
ค่ะสำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อะค่ะ
อ่าเร็วๆนี้ก็จะมีอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำไทยนะครับเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ไม่เกินสองเดือนครับออกมาแน่นอนครับผมครับ
จริงๆประสบความสำเร็จอย่างนี้จะมีการดึงใครมาเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์เลยไหมคะ
อ่าพรีเซนเตอร์คนแรกของเราคือจะเปิดตัวเร็วๆนี้คือพี่ชาคริตครับผมครับ
ก็จะขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ในก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับผม
ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าเลอรสแล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับมาชิมก๋วยเตี๋ยวของเราดูว่ารสชาติเป็นยังไงติชมกันได้นะครับคือเราพร้อมน้อมรับปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้นครับผมครับ
โอเคค่ะ